สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิมพ์วิไลต้องสู้ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ วันนี้มาในหัวข้องานวิจัยเรื่อง การใช้สื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญในการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากในรายวิชาการจัดการโลจิสติกส์เบื้องต้นนะคะ เป็นรายวิชาที่มีเนื้อหาในการเรียนค่อนข้างมากนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะ จึงทำให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ไม่สามารถจำเนื้อหาบทเรียนได้ค่ะ และอีกอย่างช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ผู้สอนหรือผู้วิจัยได้เล็งเห็นถึงปัญหานะคะ จึงได้หยิบยกเอาหัวข้องานวิจัยในเรื่องนี้มาทำค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ทางการเรียนของนักศึกษาในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการค่ะ 2. เพื่อพัฒนานักศึกษานะคะให้มีองค์ความรู้ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้นได้มากขึ้นค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น การทำการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยได้นำเอาการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์นะคะ มาเป็นตัวแปรต้นในการทำงานวิจัยในครั้งนี้ ส่วนตัวแปรตามค่ะ คือผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษานะคะ ในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้นค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรในการทำงานวิจัยในครั้งนี้ เป็นนักศึกษานะคะ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูงชั้นปีที่ 1 ทุกรอบนะคะ มี 3 รอบด้วยกันค่ะ มีรอบเช้า รอบค่ำ และรอบวันอาทิตย์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ จำนวนทั้งหมด 85 คนค่ะ อันนี้เป็นภาพการสอนนะคะ บรรยากาศการเรียนการสอนนะคะ ผู้สอนจะใช้รูปแบบการสอนในระบบ e-testing ค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยนะคะ ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1. ทำการประเมินผลก่อนเรียน ด้วยแบบทดสอบการวัดผลสัมฤทธิ์นะคะ ทางการเรียน ผู้วิจัยได้ทำการบันทึกผลก่อนเรียนไว้นะคะ 2. ผู้วิจัยได้ดำเนินการใช้สื่อการสอนแบบออนไลน์ ในปกติแล้วสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์มีการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ e-testing อยู่แล้วนะคะ ผู้สอนก็เลยได้ดำเนินการสอนอาจจะมีการระดมความคิดของนักศึกษาบ้างนะคะ ฟังบรรยายจากผู้สอนบ้างนะคะ 3. ทำการประเมินผลหลังเรียนโดยใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งจะเป็นฉบับเดียวกันนะคะกับก่อนเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่า ในระบบ e-testing นะคะจะสามารถรันข้อสอบได้อัตโนมัติ และอีกอย่างในระบบ e-testing ของเรานะคะ มีการสุ่มข้อสอบ สุ่มช้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงใช้แบบทดสอบชุดเดียวกันได้นั่นเองค่ะ 4. นะคะนำคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมาวิเคราะห์นะคะทางสถิติ เพื่อให้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น แล้วผู้วิจัยก็นำผลนี้มาสรุปผลการวิจัยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบทดสอบนะคะของข้อสอบ e-testing ที่ทางวิทยาลัยได้ใช้นะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผลคะแนนรวมของกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะจำนวนทั้งหมด 85 คนนะคะก่อนเรียน คะแนนจะอยู่ที่ 621 คะแนน และคะแนนหลังเรียนจะอยู่ที่ 1,420 คะแนน ปรากฏว่าคะแนนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 799 คะแนนค่ะ ค่าเฉลี่ยหรือค่า x bar ก่อนเรียนจะอยู่ที่ 9.31 และคะแนนหลังเรียนจะอยู่ที่ 16.71 เพิ่มขึ้นมา 7.40 นะคะ ค่า SD หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก่อนเรียนจะอยู่ที่ 1.08 คะแนนหลังเรียนจะอยู่ที่ 2.18 ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.1 ผลที่ได้ในการวัดผลสัมฤทธิ์ในครั้งนี้อยู่ในระดับมากค่ะ สรุปผลและการพัฒนาต่อยอด ผลปรากฏว่า จากที่ผู้วิจัยนะคะได้เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนักศึกษาที่ได้เรียนในรายวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น ก่อนเรียนและก็หลังเรียน ได้มีการวัดผลสัมฤทธิ์นะคะ มีคะแนนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 7.40 คะแนนค่ะ ซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจะอยู่ในระดับดีนะคะ สรุปผล และพัฒนาต่อยอดนะคะ การต่อยอดสามารถนำไปขยายผลการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอื่นๆได้นะคะ หรือจะนำไปปรับหรือประยุกต์ใช้ในสาขาวิชาอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถเผยแพร่รูปแบบการเรียนการสอนอย่างนี้ ในรูปแบบออนไลน์ หรือเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยในครั้งนี้ 1. ควรมีการใช้กลยุทธ์ การวัดผลแบบใหม่ๆนะคะมาช่วยในการเรียนการสอนในรายวิชานี้ อย่างเช่น การระดมสมอง อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดในกลุ่มนะคะบนเว็บ การบันทึกผลการเรียนรู้ในแฟ้มสะสมงานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น 2. ควรมีการใช้สื่อการสอนหรือเอกสารประกอบการสอนแบบใหม่ เพื่อเพิ่มกระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะเพื่อเพิ่มทักษะด้านต่างๆ จะทำให้ลดขั้นตอนและเวลาในการเรียนการสอน อย่างเช่น การนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ให้นักศึกษานะคะได้ทดลองปฏิบัติจริงนะคะเพื่อทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในรายวิชาดังกล่าวได้มากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับดิฉันนางสาวพิมพ์วิไลต้องสู้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ